ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็วันที่ 3 ตุลาคม 2566 แล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาดู Bitcoin Future กันต่อนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็มีสัญญาณนะครับบ่งบอกว่าอาจจะมีการดีดตัวขึ้นมานะครับผมก็ <coughs> ได้บอกเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ position ที่ยัง run trend อยู่ก็อยู่ในกลุ่มไลน์นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเข้าไปพูดคุยกันก็เชิญได้เลยที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับใน YouTube นะครับผม มาดูในส่วนของ Bitcoin นะครับผมเหมือนกันกับคลิปที่แล้วนะครับหลังจากที่บอกว่า Bitcoin นะครับมีโอกาสที่จะดีดตัวมา ขึ้นมานะครับผมก็ สัญญาณ ที่มองเห็นในวันนี้นะครับเหมือนกับครั้งที่แล้วนะครับผม ก็หลังจากที่มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับจากโซนที่ผมบอกในเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาสู่ 28,500 เลยนะครับก่อนที่จะมีการย่อตัวลงมาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาถึงช่วงเช้านะครับแล้วก็มีการดีดตัวกลับมาเล็กน้อยมาดูในส่วนของสัญญาณ Stochastic RSI นะครับตอนนี้ที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับผมก็อยู่ในโซนล่างพร้อมที่จะ rebound แล้วนะครับและ ในตัว 2 ชั่วโมงก็อยู่ในโซนล่าง พร้อมที่จะ rebound เช่นกันนะครับผม มาดูในส่วนของ 3 ชั่วโมง ก็อยู่ในโซนล่างพร้อมที่จะ rebound เช่นกันนะครับและในส่วนของ 4 ชั่วโมง ก็ลงมาอยู่ในโซนล่างเช่นกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ เหมือนกับสัญญาณความบันเทิงเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับในช่วงนี้นะครับผมก่อนที่มันจะดีดตัวขึ้นไปนะครับตอนนี้ก็มีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับผมก็มองว่า <coughs> มันมีโอกาสเหมือนครั้งก่อนนะเหมือนสัปดาห์ที่แล้ว ในรูปแบบ wave นะผมมาแก้ไขดูในรูปแบบ wave ที่ผมวาดเอาไว้นะครับตอนนี้นะครับเคสที่ผมบอกว่าจะเป็นการขึ้นขา B 60% ตอนนี้ก็น่าจะ 90% เลยนะครับน่าจะเป็นการขึ้นขา B โดยสมบูรณ์แล้วผมก็จะปรับ ในส่วนของการลง A นะครับ เป็นจุดนี้ นะครับ ไอ้ตัวนี้ขอเอาออกก่อนแล้วกัน ตัวนี้ โอเคเส้นสีเหลืองทึบนะครับผมก็จะเอามาเป็นการจบ A ที่จุดนี้นะครับและกำลังทำ B ขึ้นไปนะครับผมในส่วนมุมมองของการทำ B ขึ้นไปนะครับก็อาจจะเป็น5 wave ย่อยๆนะครับว่า จะไปทางไหน เอ้ย โอเคก็น่าจะประมาณนี้ นะครับในส่วนของการทำ B ขึ้นไปตอนนี้ในส่วนของการทำ B นะครับตอนนี้ก็ลงมานะครับลงมาก็จบ5จบ5ก็เป็นการจบ A นะครับก็คือการลงมา1ขึ้น2ลง3ขึ้น4แล้วก็ลง5ในส่วนของตรงนี้ก็อาจจะเป็นการขึ้น5 wave เช่นกันนะครับก็คือการขึ้นมาที่ จาก 24,800 ขึ้นมาถึง 27,400 นะครับก็เป็นการขึ้น wave 1และมีการย่อตัวเป็น wave 2ที่ 25,900 นะครับตอนนี้กำลังขึ้น3นะครับเดี๋ยวก็ขึ้น4ขึ้น5ต่อไปนะครับ เอาถึงไหนแล้ววะเนี่ย เดี๋ยว มีเสียงรบกวนรอบข้างแป๊บนึงนะครับตอนนี้ก็เป็นการขึ้น B ขึ้น B ใน เส้นสีเหลืองทึบนะครับก็อาจจะเป็นการขึ้น5 wave เหมือนกันนะครับคือการขึ้น1ลง2และกำลังขึ้น3อยู่นะครับซึ่งผมมองว่าการขึ้น3เนี่ยมันน่าจะยังไม่จบนะครับยังไปอีกนิดนึง นะครับก็มองไปที่ 29,100 กับ 30,000 30,000 เอ้ย 29,100 กับ 30,000 32,000 นะครับประมาณ คาดว่าน่าจะขึ้นไปได้อีกนะครับถึงประมาณ 32,000 หรืออาจจะขึ้นไปที่ 29,100 ก่อน แล้วก็มีการย่อตัวลงมาอย่างจริงจังอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการทำ4ก่อนที่จะขึ้น 5 ไปจบ B นะครับมุมมองผมก็ยังอยู่ประมาณนี้นะครับ ส่วนมุมมองหนึ่งที่ผมทิ้งไปแล้ว นั่นก็คือการขึ้น wave 5 ขยายนะครับมันก็ยังเป็นไปได้นะครับในส่วนของ 10%มองว่าเป็นการขึ้น wave 5 ขยายก็คือขึ้นยาวไปเลย นะครับเป็น wave ในส่วนของ wave 5 ขยายนะครับแต่ผมมองไว้แค่ 10%มุมมองที่ผมมองก็น่าจะเป็นมุมมองประมาณนี้ไปก่อนนะครับขึ้น B ให้จบ B ไปก่อนนะครับหากมีการเบรก318 ก็น่าจะเป็นในส่วนของ wave 5 ขยายแล้วนะครับแต่ผมมองว่าไม่น่าจะใช่ เพราะยังมีเส้น trend line ที่กดอยู่นะครับเป็นเส้นขาวปะเนี่ยครับเป็นเส้นที่ค่อน <coughs> ขอไปครับเป็นเส้นที่ค่อนข้างที่จะ แข็งพอสมควรเลยเส้นนี้ ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นต้านที่สำคัญอยู่ในโซนประมาณ 30,300 นะครับผมก็รอชมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรสัปดาห์หน้าก็อาจจะรู้เรื่องนะครับ ว่าจะเป็น อย่างไรนะครับ มารอชมกันนะครับในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็มีแนวทางประมาณนี้นะครับมาบอกเพื่อนๆสัญญาณที่สำคัญนะครับ Stochastic RSI ที่ time frame 1 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงนะครับค่อนข้างที่จะ พร้อม rebound เต็มที่แล้วนะครับหลังจากที่มีการย่อมาในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเข้าไปพูดคุยกันก็เข้าไปคุยกันใน ลิงก์นะครับใต้คลิปใน YouTube นี้ก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับไปก่อนแล้วบ๊ายบาย